เป็นกระต่ายดำภูพานนะครับ ก็จะสี ก็จะเหมือนสีกระต่ายป่านะครับ ถึงจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็น่าจะอยู่ที่ แปดสิบนะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คาดการณ์ ก็หลังจากที่ผมลองศึกษานะครับว่าวิธีการเลี้ยงกระต่ายป่านะครับ เอาแบบที่ง่ายๆเลยนะครับ แบบไม่ยากนะ คือหากว้านซื้อมา ที่เขาจับได้แล้วก็มาเลี้ยงดู ไม่รอดสักตัวครับ แล้วก็มีทีมงานทางทีมงาน ก็ซื้อตัวใหญ่มาว่าจะกะให้มันผสมกับดำภูพาน ปรากฏว่ามันไม่ผสมกันครับ ไม่ผสมกันเลย หรือหรือผสมกันแล้วแต่ไม่ติดก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่แน่คือไม่มีลูกนะครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงกระต่ายป่ามันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย ก็อาจจะมีนะครับบางฟาร์มที่สามารถทำได้ แต่ก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เพราะว่า กระต่ายป่านะครับ มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่นะครับ มันก็เลยไม่มีใครที่จะออกมาออกมาโพสต์ว่าตัวเองเลี้ยงได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ มันไม่มีใครทำได้ ก็สรุปนะครับ ที่ฟาร์มผมผมจะเลี้ยงแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นดำภูพานสีป่านะครับ กระต่ายดำภูพานสีป่า แล้วก็จะเลี้ยงแบบปล่อยแบบนี้นะครับนี่คือจะพยายามไม่ให้อยู่กรงนะครับ มีลูกอยู่สองตัว ลูกอยู่สองตัวตอนนี้ที่เป็นสีเหมือนกันนะครับ ที่เป็นสีป่านี้ คือทำไมผมผมไม่ถ่ายให้ดู มันอยู่ในกรงครับ คือบางแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มนะครับ การถ่ายสัตว์อยู่ในกรงไม่สามารถทำได้ ฉะนั้นผมถ่ายอย่างนี้ ถ่ายในกรงลง YouTube ได้นะครับ แต่ลงอีกแพลตฟอร์มหนึ่งมันไม่ได้ ก็เลยไม่ถ่ายให้ดูนะครับ ก็จับให้ดูก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าจับได้หรือเปล่านะก็สีก็จะประมาณนี้นะครับ ได้อยู่ เหมือนไหมครับ มันจะเหมือนเลยไหม เหมือนกระต่ายป่าไหมครับ ใกล้เคียงนะ จะประมาณนี้นะครับ มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับ โทรมาถามว่ามีกระต่ายป่าไหม อยากได้กระต่ายป่าหรือว่าเอาสีเหมือนก็ได้นะครับ สีเหมือนก็จะประมาณนี้ถ้ามัน คือผมเลี้ยงแบบ ไม่ขุนมากนะครับ ก็จะออกประมาณนี้คือถ้าให้หัวอาหารเยอะๆมันก็จะอ้วนกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ เป็นพ่อพันธุ์นะครับดูท้องดูท้อง นี่นะครับ เป็นดำภูพานนะครับ สีป่า โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม